นี่แล้วบ่าวหน่องพามาเบิ่งเลขชุดนี้ยังบ่ทันออกอยู่เด้ ยังเหนียวแน่นอยู่นะ นี่นะ มาเบิ่งตลอดเลย 702 นี่ ยังเหนียวแน่นอยู่ แต่ว่าเลขรายวันก็ออกเรื่อยอยู่เด้ 70 02 72 สิ เลขรายวันก็ออกเรื่อยอยู่ คันผู้ใดมักนะครับเนาะ ลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 16 มีนา 68 เดี๋ยวบ่าวหน่องไปขอโชคกับแม่ ขอต่องวดนะครับเนาะ เพื่อจะไปฝากทุกคน 702 นี่ เอาไว้ถ้าพิจารณาครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับแม่ฮันนี่ครับ งวดวันที่ 16 มีนา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วบ่าวหน่องมาจุดธูปได้ 105 หรือ 705 มันก็ไปออกเพื่อนบ้านเนาะ สามตัวตรงๆ งวดนี้ขอวันที่ 16 ครับ บอกแม่แล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุดธูป แล้วก็สิจับลูกปิงปองให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะครับเนาะ แต่เลขธูปแม่งวดที่แล้ว ถ้าผู้ใดยังมักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อ ครับ เลขธูปบ่าวหน่องสิจุดขอแม่ งวดนี้ขอตรงๆ เนาะ งวดหั้นก็ขอ งวดหั้นเข้าตรงอยู่ แต่ว่าไปเข้าเพื่อนบ้าน 705 บ่มาไทย แม่เราไปแต่เพื่อนบ้านว่าซั่น แม่ครับ เลขธูปนี่ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนา 68 เด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคน เดี๋ยวก่อนจะไปลุ้นเลขธูป บ่าวหน่องก็สิจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ เอาสองลูกเนาะ แม่ครับ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกเด้อแม่ ขอเน้นเป็นเลขล่างเด้อแม่เด้อ เพราะว่าเลขธูปขอเป็นเลขบน เดี๋ยวเบิ่งลูกปิงปองครับ ลูกแรก ตรงๆ นะแม่ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 2 ครับ ปิงปองลูกแรก หมายเลข 2 เดี๋ยวไปเบิ่งลูกที่ 2 ครับ ปิงปองลูกแรก เอ้ย ลูกที่ 2 หมายเลข 3 ครับ 23 23 เลขงามอยู่นะ 23 ลองลุ้นมึงนะครับเด้อ มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็ขอโชคให้ทุกคน อยากให้ทุกคนได้มีโชคครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดที่ 16 มีนา 68 ครับผม แม่ฮันนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับเนาะ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 1 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 1 เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 23 เนาะ เลขปิงปองจับได้ 23 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าบ่าวหน่องมาขอโชคให้กัน อยากให้ทุกคนได้มีโชคนั่นแหละครับผม ก็เบิ่งไว้กันพิจารณาเอา คันมักก็จั่งซื้อครับ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ บางคนบอกว่าให้ขอไว้แต่เนิ่นๆ แน่ ย่านเลขอั้น ย่านเลขอันเขาบ่รับอิหยังประมาณนี้ ย่านไปถืกเลขดังเลขหยังเขาบัดสุดท้ายน่ะนะ มันสิยากเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็มาขอให้แล้วนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางครับ หาตัวเลขเนาะ ตัวเลขอาจสิหลายโตแน่ แต่ก็คือว่าครับ ค้นหาแนวทางเนาะ มักเลขของผู้ใดก็จั่งซื้อเอานะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นคลิปฝัน บ่ว่าจะเป็นเลขต่องวด ส่วนมากช่องบ่าวหน่องก็สิเป็นคลิปฝันนั่นล่ะ คนเว้าฝันมา บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟัง ตัวแรกหมายเลข 1 ครับ ตัวที่ 2 เดี๋ยวให้ขึ้นมาชัดเจนก่อนเนาะ บ่าวหน่องสิเว้า กะผู้ใดมีฝันก็สามารถส่งฝันมาเว้าสู่กันฟังได้เนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ผู้ใดซื้อเลขตัวใดไว้ ผู้ใดมักเลขตัวใดก็ให้มีรางวัล ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ให้มีรางวัลทุกๆ รางวัลครับ บ่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 2 3 4 5 สามตัวหน้า สามตัวท้าย หรือสองตัวท้าย ก็ขอให้มีรางวัลทุกๆ ใบครับผม เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 3 ครับ เลขปิงปองตัวที่ 3 กับหมายเลข 3 ตัวที่ 2 กับหมายเลข 3 กัน 23 อันนี้เป็น 13 ครับ 13 เนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม แม่ฮันนี่ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม เลขธูปตัวที่ 3 เบิ่งไว้ฟังไว้นะครับเนาะ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ เลขชุดนี้วนๆ เวียนๆ สิออกอยู่หลายเทื่อแล้วเด้ แต่ก็ยังบ่ทันออกเนาะ เลขธูปชุดนี้ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ 23 เนาะครับเนาะ เลขปิงปอง 23 เลขธูปตัวแรกหมายเลข 1 ตัวที่ 2 หมายเลข 3 ครับ ตัวที่ 3 เดี๋ยวให้ไหม้หมดก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องจังสิสรุปนะครับเนาะ จะได้ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง คันมักก็จั่งซื้อเอา คือบ่าวหน่องบอกนะครับเนาะ แข่งหยังก็แข่งได้ครับ แต่ว่าแข่งบุญวาสนานี่แข่งกันบ่ได้อีหลีเนาะ เบิ่งไว้ฟังไว้พิจารณาเอา เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่าละ หาแนวทางเนาะ คนมักหาแนวทาง เดี๋ยวก็พู้นละ ให้เพิ่น อันหยังล่ะ น้องใบเตยเพิ่นฝันอีกก่อน ถามเพิ่นยังเงียบๆ อยู่นะครับเนาะ มัก โอ้ เลขงามเลยนี่ อย่าถิ่มเด้อ ไว้จะซื้ออีกนี่ เพราะว่าบ่าวหน่องขอไว้แล้ว แต่ว่าผู้ใดสิไปซื้อเลขหยังกะให้มีโชคไปนำกัน สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สาธุ สาธุ เลขปิงปอง 23 เลขปิงปอง 23 เลขงามอยู่นะ 23 เนาะ ผู้ใดสิเอามาจับใส่กันกับเลขธูปก็ได้ แล้วแต่ถนัดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาจังใด ถ้าบ่าวหน่องแปลตัวเลขให้ มันสิหลายหางไปบ่ ก็บ่ฮู้เนาะ ก็ซั่นเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้ละกัน เลขธูปเนาะ เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าให้แปล หลายคนก็ว่าบ่ต้องแปล เลขมันสิหลายหาง แต่บางคนก็ว่าคันบ่แปล ก็สิบ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องเขียนเลขอีหยังแหน่ อีหยังประมาณนี้นะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลเลขให้เนาะครับเนาะ เพื่อทุกคนไว้แต่พิจารณา เพื่อ โอ๊ย เลขแปลตัวนี้งามแท้ มักแท้ อีหยังประมาณนี้ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 6 ครับ 136 ปะ ตรงกันกับบ้านเลขที่เก่าบ้านบ่าวหน่องเลยเนาะ 163 ยังนำอยู่เด้ บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเลย 163 ก็ยังซื้ออยู่ มักบ่มักอะพิจารณาเอา เลขปิงปอง 23 เลขธูป 136 736 139 739 หรือสิเป็น 186 189 789 เอา ได้เบิด เดี๋ยวสิแปลให้หมดสุโตนั่นล่ะ จั่งไปพิจารณาเอา ให้เลือกเอาละกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา แม่ฮันนี่ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยไปด้วยกันครับผม งวดวันที่ 16 มีนา 68 สวัสดีครับ